เดเดพอหนุ่มส่งพิซซ่ากับกล่องกับกล่องพยาบาลแดงของเขา
โหดัก
ไว้แมน
<laughs> มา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 นี่นี่มามาแมทเทปเอ้ยแมทเอลทีเนี่ย
ไปอยู่
วิ มันปล่อยลูกมาแล้วมาวิ่งมาแล้วมึงเห็นไหมนะ
เอ๊ะมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวกูรอเตะมันให้ จุกจุกขวาซ้ายขวาซ้าย
เก็บโขดหินนะรู้จักเปล่าน้อง
เราวิ่งไปเตะมันตอนนี้เลยได้ไหม
เตะดิเตะดิ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันต้องมันต้องพุ่งก่อน
มันต้องโดดเกาะคนอ่ะ
ไม่มันต้องพุ่งแบบไม่โดนอ่ะ
เอ้าแล้วมันเดินทำไมตรงนั้นมันอ่ะ
มันเล็งนานเกิน
มันก็เล็งนานเกินไอ้เหี้ย เออโดดพลาดโดดพลาดเตะดิเตะดิ
นี่
เออ
<laughs> มันมัน มันตายแล้วมันตายแล้ว
เออบล็อกทางว่ะ
มาแล้วนะแม่มันมาแล้วนะ
แม่มาแล้ว
แม่ห่วงลูก
แม่ <laughs>
ไหนไอ้เสื้อแดงแดง <laughs> แดงผิดคนแล้วแดงคนนี้เราเตะ เอ้ยพับไม้แบบไม่มีอีโก้ ยัดไม้วะ
ยัดจัดจัดตัวเนี้ย
พับไม้ไปยังยังวะ
ยังยังใจแข็งพอ เอากูนะ
โอเค จุกไปจุกไป ถ้ามันไม่ปล่อยไอ้แดง
แล้วเพื่อนมาบังอะไรวะเนี่ย
ถ้ามันไม่ปล่อยไอ้แดงก็แบบเป็นตัวเดินธรรมดานี่แหละ
ไอ้แดง
<laughs>
เอากูวะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วแค่นี้ อุ้ยมันมีเปิร์กอะไรเนี่ยการกดขี่ โอ้ย โหอยากจะเสร็จ <laughs> อยากจะเสร็จเหลือครึ่งหลอดอยากจะเสร็จเหลือครึ่งหลอดอ่ะคิดดู
อ่ะบ้านใหญ่นะ เป็นบ้านใหญ่บ้านใหญ่เหมือนบ้านเล็กใช่ปะ
ใช่ มันใช่ด่านตัวไอไหมวะใช่แหละ
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปน้อง
มันเป็นด่านตัวไอ
ก็น่าจะลมว่ะ
โอ้ปั่นแต่ทางนี้เสร็จไม่ได้นะเพื่อนต้องไปแยกกันปั่นนะไม่งั้นโดนคุมเครื่องนะ รู้อยู่เหรอกลางแมปเหรอ
ใช่
ต้องถามก่อนว่าไม้กี่แผ่นละ
ไม้ไปหนึ่งแผ่นละ
ให้บล็อกให้เปล่า
แล้วแต่สลับตัว <laughs> สลับตัว
แมทเทพกับ บ้านเล็กคอมโบหน้าต่างกันได้
เออ
มาฮิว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 มันเปลี่ยนตัวแล้ว แล้วเพื่อนวิ่งมา
แล้วเพื่อนลากมาไอ้เชี่ย
ไปก่อนไปก่อน
กูตาย โอ้โห อยู่หน้าต่างไม่ทัน เพื่อนมึงลากมาทำไมเพื่อน ชิบหาย เฟสแรกเลยแต่ตั้งใจจะ
ห้องวีอยู่ไหนวะเนี่ย
กะตั้งใจจะไม่แบบไม่โดนแขวนนะเนี่ย
อืม
ไปหาเครื่องปั่นไฟคนปั่นไฟคนเดียว
เราช่วยเลย เฟิงหมิน อุ้ยกระตุกอ่ะ
แล้วฟงหมีก็ลากมาอ่ะกูแตกแล้วนี่
โอเค อะไรของเฟิงหมินเขาวะน่ะ ไอ้ดักมันดัก
ดัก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 
ไล่เฟิงหมิน ปั่นไฟดีกว่า
เฮ้ยทำไมกระตุกจังวะ
แล้วมันจำ มันจำไอ้เสื้อแดงได้มันตามไอ้เสื้อแดง <laughs> มันจำผิดคน
<laughs>
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมือหลุด โอ้ไม้ใช้ไปแล้วด้วย
เอาใครใช้ไม้บาเทพแมทเทพไป
โอ้โหแย่ละ มีไม้ที่ไหนบ้างวะเนี่ย
ไม้แถบนู้นหมดเลย
ยัดไม้ทุกแผ่นตัวเนี้ย
ไม้คืออะไรฉันไม่รู้
อยู่บ้านใหญ่
กล่องพยาบาลใครมาทิ้งไว้วะน่ะเดี๋ยวกูมาเก็บ ไม้ตัวนี้ไปยังวะ ยังยังแมทแมทเทพยังไม่ไป
อยู่บ้านใหญ่อยู่บ้านใหญ่
อยู่ไหนอยู่ไหนเดี๋ยวบล็อกให้
อยู่บ้านใหญ่อยู่บ้านใหญ่ ปั่นไฟเลย
กำลังไปกำลังไป
มีดินฮุกปั่นไฟเลย โอ้ย ใจเย็นใจเย็น โหยัดไม้แบบ <laughs> เจอสามร้อยหกสิบองศาไปหนึ่งที ปล่อยแดงมั้ง ปล่อยแดงละ
เดี๋ยวปล่อยแล้วปล่อยแล้วไอ้แดงปล่อยแล้ว
มาดิ
เดี๋ยวกูเตะให้ดิ้นเลยเดี๋ยว
นี่ไงเขาไปที่หน้า
กูเตะให้ดิ้นเลยเดี๋ยวกัน
<laughs> อย่ามาทะลึ่งนะอย่ามาทะลึ่ง
กูอยู่เครื่องหลังมึงอะมา ติดอยู่
ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว
เชียร์ปล่อยแล้ว
วิ่งไปตรงกลางแบบ มาดิแดง
เดี๋ยวกูเตะให้ดิ้นเลยอ่ะ
แย่แล้วว่ะ มาดิดิ
จากตีนจากตีนไปเปียกกูเตะแห้งเลย
นี่เข้าไปที่หน้าของที่หน้า
กูเตะให้แห้งเลย
มาอยู่บ้านใหญ่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มาอยู่บ้านใหญ่ อันนี้ดักหน้าต่างด้วยวะ จะปล่อยแดง
ปล่อยแล้ววะ แหมช่วงหลังขยันปล่อยแล้วโอ้
โอ้โหแม่นซะด้วย นัดนี้แม่นว่ะนัดนี้แม่น
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ตรงนี้หน้าต่างตรงไหนของมึง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีมีดิ้นฮุกมีดิ้นฮุก เพื่อนปั่นอยู่ทางนู่นเลย
สักเย็ดไหมล่ะ
เข้าเลยว่ะ ไม่เข้าไม่เข้า สวยสวยสวย
เดี๋ยวกูไปประตูนะ
โอเคโอเค มันเฝ้าเลยอ่ะ ตอนนี้ออมมีไม้หนึ่งแผ่นโอเค
เฮ้ยแผนที่แดงสวย
มันไปตีลูกตัวเองทำไมก็ไม่รู้ มาบล็อกให้ได้นะ
<coughs> เดี๋ยวเปิดประตูอยู่ไม่มีใครเปิดประตูเลย ประตูบ้านเล็กนะมา
โอ้โหอย่างเข้ม
โอ้โห เรียบร้อย
มีลูกเองลูกเอง
กูเปิดเลยละกัน
ข้างหลังลูกเองโดนดันหลังไปแล้วหนึ่งที โอ้บล็อกให้ด้วย
เช่นกระตุกจังวะ
มันเล็งมันเล็งมันเล็ง
เดี๋ยวกูเตะให้ดิ้นไอ้เหี้ยไอ้แดง มันอยู่ไหนแล้วมันไปไหนแล้ว
จะอุ้มมันจะอุ้ม ได้เพื่อนอยู่
หิวไว้หิวไว้
ข้างหลังข้างหลัง
พูดเลย มา
มามาบล็อกมาบล็อกมาบล็อก
เดินมา เดินมา
สวยเพื่อนอยู่ระเบิด
ระเบิดแฟลช ไปประตูเลยเลี้ยวขวาไป
โอเค น่าจะต้องเอาไอ้แดงมานะ
มาแล้วมาแล้ว
ไปบล็อกเพื่อนไปบล็อกให้เพื่อนเลยไปบล็อกให้เพื่อนเลย
มันไม่เอาเพื่อนอ่ะดิ
มันเอาคนที่ใช่
มันเอามึงว่ะ เปิดเลย
เออเจอคนที่ใช่ เฮ้ยไปบล็อกเพื่อนดีเอาเพื่อนออกได้ไหมน่ะ
บล็อกไอ้เหี้ยละกูกันตายดิ
เอาแล้วเพื่อนออกไงอะ
ไม่รู้
เอาเพื่อนเจอหลุมโอเค
จีบีตี้
เพื่อนเจอหลุมเพื่อนเจอหลุม
โชคดีของมึงไปไอ้หนุ่ม เชื่อได้เปิดเยอะเลยนะ เฮ้ยมันว่ะมันว่ะไอแดงแม่งมันว่ะ